เนี่ยมาเดินตลาดเห็นอะไรไหมเนี่ย ขายกันแบบแม่งตัวเป็นๆแบบนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันจะอยู่แถวย่านที่แบบเป็นคนจีนแล้วอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ น่าจะอยู่ใกล้ๆโรงแรมแต่ออกมาสักโลกว่าๆออกจากจงโหลมาสัก2 โล 3 โลประมาณเนี้ย เนี่ยให้ดูบรรยากาศตลาดเขาแล้วของแม่งมีแต่ของอย่างใหญ่ๆเท่านั้นเลย เนี่ย
ไก่สดไม่ต้องถามว่าไก่สดไหม
ไก่เนี่ยสดเป็ดสดปลาสด แม่งตัวเป็นๆเลย จับใส่กรงไปเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นขายธัญพืช เห็นปะครับขายธัญพืชเขาเนี่ย อันนี้รถตำรวจเขาเป็นแบบนี้อ่ะ มันจะเคลื่อนที่แบบ ได้เลย อันนี้เป็นตลาดเขาแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นตลาดแบบดีหน่อยเพราะว่าเหมือนเป็นจีนแท้แล้วเพราะเหมือนมี หมูมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตรงที่เราอยู่เป็นมุสลิมใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเดินข้ามถนนนะแล้วจะไป อีกฝั่งนึงดีกว่า เห็นไหมครับเห็นไหมโอ้สุดยอดสุดยอด ใช่ <laughs> ใช่นิดครั้งแรกนะครับ หน้าตาก็ให้เป็นประมาณนั้นแหละ ครับ นี่ถนนมุสลิมเป็นอย่างนี้เนี่ยพ่อค้าก็ทำแล้วก็
อ๋อเขาทาอะไรด้วยอ่ะ
เอามาทาเนยหรือทาแยมอะไรประมาณนี้นะครับ ดู อร่อยอร่อยทุกคำทำสดๆร้อนๆกินแม่งหมดทุก